ตอนที่65อิสิปตนะมฤคทายวันการเดินทางผ่านแคว้นนี้ของพระพุทธเจ้าจึงพบว่าบางเมืองแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยบางเมืองเหลือแต่คนแก่แต่พระองค์ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะเป้าหมายปลายทางของพระองค์คือป่าอิสิปตนะมฤือคาทยวันหรือป่าอันเป็นที่อยู่ของเหล่าฤาสี ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของแคว้นนี้อีกทีเขาอธิบายป่าอิสิปะนะบริัทยยวนอยู่ตรงไหนครับมีสัญญษณ์อะไรเป็นที่สังเกตไหมครับผมถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นทันทีเนื่องจากในสมัยนั้นแคว้นใหญ่ที่สุดคือแคว้นทวารากะนั้นเปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลางและถือว่าเป็นเมืองหลวงของภูมิภาคทั้งหมด ดังนั้นเวลาจะเรียกพื้นที่อื่นๆเขาจึงใช้อาณาจักรทวรารกะนี้เป็นจุดศูนย์กลางและเรียกเมืองอื่นหรือแคว้นอื่นตามทิศที่นับจากอาณาจากักรนี้ดังนั้นสถานที่ตั้งของป่าอิสิปนะมฤคทายวันวันนี้จะอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศอุดรของแคว้นทวารากะ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเขาสวนกวางก่อนถึงจังหวัดอุดรธานีราว70กิโลเมตรแสดงว่าชื่อจังหวัดอุดรน,นี้ก็มาจากการกำหนดทิศทางของแคว้นใหญ่นี้ใช่ไหมครับผมถามใช่มันก็เหมือนกับเวลานี้กรุงเทพของเธอเป็นศูนย์กลางเธอจึงเรียกชิงใหม่ว่าเมืองเหนือ ซึ่งอุดอรแปลว่าทิศเหนือเขาตอบอ๋อเข้าใจแล้วครับท่านสามารถระบ,บตุตำแหน่งของป่าอิสิป,ปะนะเมรุคททยวันแบบชัดๆเลยได้ไหมครับผมพูดได้สิในสมัยนั้นเมืองนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือมีลักษณะเป็นชุมชนแต่ไม่ได้มีสถานะเป็นเมืองหรือมีเจ้าเมืองลักษณะจะคล้ายกับเกาะเมืองของท่านภวรี ที่มีสภาพเป็นกึ่งชุมชนกึ่งป่าเหมือนกับเป็นเขตอพยพทานหากใครได้เดินทางเข้าไปในเมืองนี้จะรู้สึกแปลกๆเพราะเต็มไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์สมุนไพรรวมไปถึงสัตว์ป่าน้อยใหญ่โดยเฉพาะกวางที่นี่จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าสารังคัดนาหรือสารนา ซึ่งหมายถึงดินแดนที่ผู้อาศัยอยู่ร่วมกับกวางที่สำคัญที่นี่เป็นที่ชุมนุมของเหล่าฤาษีที่มีชื่อเสียงในด้านวิทยาการต่างๆโดยเฉพาะด้านการเข้าถึงสัจธรรมหรือการหลุดพ้นและนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงมุ่งหน้ามาที่นี่หากจะให้ระบตุตำแหน่งของสถานที่แห่งนี้แบบเฉพาะเจาะจงคือ ปัจจุบันเรียกว่าโบราณสถานดงเมืองดงเมืองแอมตำบลเมืองแอมอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเขาตอบแล้วที่นั่นมีอะไรเป็นจุดสังเกตไหมครับผมถามหากเธอไปที่นั่นจะเห็นซากของเมืองโบราณประกอบด้วยคูเมืองที่ยึดเอาลำน้ำธรรมชาติเป็นเขตแดนมีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านละประมาณ 1.5กิโลเมตรตรงกลางมีเกาะเล็กๆมีคูน้ำล้อมรอบอีกชั้นภายในเมืองมีลักษณะเป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติคือมีลักษณะเป็นบ้านเรือนที่มีสัตว์ป่าโดยเฉพาะกวางภายในเกาะชั้นในมีซากเจดีเก่าที่พระยาอาโศและพระพุทธเจ้าเดินทางไปทำเอาไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่คือสถานที่ที่ พระองค์แสดงปฐมเทศนาให้กับพราหมณ์ทั้งห้าคนจนได้ดวงตาเห็นธรรมและเกิดเป็นคณะสงฆ์กลุ่มแรกในพุทธศาสนาขออธิบายโอ้ว้าวเรื่องนี้มีใครรู้บ้างครับว่าที่นี่คือหนึ่งในสังเวชนียสถานครับครับผมถามไม่มีใครรู้หรอกแม้กระทั่งพระที่ประจำอยู่ ที่สำนักสงแห่งนั้นก็ยังไม่รู้เลยปัจจุบันที่นั่นมีเพียงพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเล็กๆที่ใช้เก็บรักษาวัตถุโบราณที่ขุดได้จากละแวกนั้นแต่ไม่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้สักบรรทัดเดียวเขาตอบตอนที่เจ้าชายสิทธาตะออกเดินทางเพื่อไปเรียนรู้ศาสนาก,รรกับเราฤาษีท่านใช้เวลาอยู่ที่นี่ถึง6ปี เรียนรู้จนครบทุกวิชาเรียนจนครูไม่มีอะไรจะสอนแต่พระองค์ก็ยังไม่พึงพอใจยังมีคำถามมากมายที่เหล่าครูบาอาจารย์ไม่สามารถตอบได้แต่กลับบอกว่าให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองพระองค์จึงคิดว่าที่นั่นไม่ใช่คำตอบแล้วเพราะหากอาจารย์เหล่านั้นรู้ว่าสุดท้ายมันเป็นอย่างไรก็ต้องรู้สึกว่า จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นเมื่อไรและยังขาดอะไรหรือยังต้องใช้ความสามารถอีกขนาดไหนท่านโพเชอธิบายหมายความว่าอย่างไรครับการเรียนรู้ก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆไม่ใช่หรือครับผมถามแทรกตอนนั้นเจ้าชายสิทธ,ธัตถะแค่สงสัยว่าเป้าหมายแห่งการเรียนรู้หรือกรรมวิธีที่ใช้ปฏิบัตินั้น สามารถทำให้ไปถึงจุดหมายได้อย่างไรต้องทำอีกเท่าไหร่ถึงจะสำเร็จคำว่าสำเร็จนั้นมันมีสภาวะอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการรู้ว่าตอนนั้นเขาเรียนถึงตรงไหนแล้วเปรียบเสมือนว่าเธอกําลังลงเรียนวิชาอะไรสักอย่างในมหาวิทยาลัยเธอย่อมต้องการรู้ว่าสิ่งที่เรียนนั้นจะไปถึงจุดที่เป็น ปริญญาโทปริญญาตรีปริญารรญาเอกได้เมื่อไหร่อย่างไรสิ่งที่เรียนกับความต้องการหรือไม่ผลสำเร็จเมื่อจบปริญญาเอกแล้วจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนและที่สำคัญคือตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่ชั้นอะไรและจะต้องเรียนอีกสักเท่าไหร่ อ้าวแล้วครูบาอาจารย์ไม่ได้บอกหรือครับผมถามมีเป็นหลักสูตรอยู่ว่าจะต้องผ่านการฝึกอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อพระพุทธเจ้าทําได้ครบตามนั้นแล้วพระองค์ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตนเองพระองค์จึงตั้งคําถามแต่คําตอบที่ได้คือทําไปเรื่อยๆแล้วจะรู้เองเขาตอบแล้วพระองค์ทําอย่างไรต่อครับผมถาม พระองค์จึงออกเดินทางเพื่อไปศึกษาด้วยตนเองโดยนำเอาหลักการทั้งหมดที่ได้รับเรียนไปพิสูจน์ทดลองอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะกระบวนการบำเพ็ญทุกกิริยาที่พระองค์ตั้งใจอย่างแนว่วแนว่แนว,ว่าจะต้องทำให้ถึงที่สุดเวลานั้นเหล่าพราหมณ์ที่เคยทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะสำเร็จบรรลุสัจธรรมจึงออกติดตามไปด้วย โดยหวังว่าหากพระองค์สำเร็จแล้วจะได้เอามาสอนพวกตนบ้างพระองค์จึงออกเดินทางไปทิศตะวันออกจนไปถึงตำบลหนึ่งซึ่งเป็นชายแดนของแคว้นกาสีต่อกับแคว้นอังคะที่นั่นมีแม่น้ำใหญ่ชื่อว่าแม่น้ำเนรัญชรากั้นอยู่เจ้าชายสิทธ,ธาาัตถะปักหลักที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้นนานเกือบหเดือน เขาบำเพ็ญทุกกิริยาด้วยการอดอาหารและดื่มเพียงน้ำเพื่อประทังชีวิตจนร่างกายผายผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถค้นพบสิ่งใดมีแต่เพียงร่างกายที่สดโทมไม่มีเรี่ยวแรงพระองค์พิจารณาว่าเวลานี้น่าจะเป็นวาลาสุดท้ายแล้วนี่คือจุดที่พระองค์ต้องเลือก กะหาทางทำเช่นนี้ต่อไปนอกจากพระองค์จะไม่สามารถค้นพบสัจธรรมที่ปรารถนาแล้วเขาก็อาจจะตายไปโดยไร้ความหมายและปล่าประโยชน์เขาจึงตัดสินใจเลิกบำเพ็ญเพียรด้วยการอดอาหารนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อเราพรามที่ติดตามเห็นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเลิกล้มคำตั้งใจ หันมากินอาหารพวกเขาจึงหมดความศรัทธาและกลับไปอยู่ที่ป่าอิสิปะนเะมรคทไทยวันตามเดิมทิ้งให้พระองค์อยู่ตามลำพังพระองค์จึงตัดสินใจเปลี่ยนสถานที่ภาวนาใหม่โดยเข้าไปใกล้กับชุมชนมากขึ้นเพื่อที่จะได้เดินไปบินทบาทรับอาหารดูแลร่างกายได้บ้างพระองค์เดินเรียบแม่น้ำใหญ่นั้น ขึ้นไปอีกประมาณ20กิโลเมตรเข้ามาใกล้กับชุมชนที่ติดแม่น้ำเนรันชราแห่งหนึ่งจุดที่ชุมชนนี้ตั้งอยู่เป็นจุดที่มีแม่น้ำอีกสายหนึ่งไหลามาบรรจบแม่น้ำนี้มีชื่อว่าแม่น้ำจำปาที่นี่จึงมีลักษณะพิเศษคือมีหาดทรายสีเหลืองนวลขนาดใหญ่ช่วงหน้าแล้งจะเห็นเป็นสันดอนทราย กลางแม่น้ำปรากฏขึ้นชุมชนนี้จึงเรียกตัวเองว่าอุรุเวลาเสนานิคมซึ่งหมายถึงหมู่บ้านที่มีทรายงาม